สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าเด้อครับเด้อ บรรยากาศเช้าๆ ครับ วันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ สวัสดีวันหวยออกทุกท่านครับ ได้เลขใดกันแน่นอพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบาสก็มานึ่งข้าวเหนียวเด้อครับเด้อนี่ กินกับปลาทูกับปลาส้มทอดครับผม อากาศหนาวแฮงพี่น้อง จะเฮ็ดเมนูหยังดอกครับนี่ ว่าสิตำบักถั่วเพิ่มอีกเมนูหนึ่งนำเด้อครับเด้อ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปกับบ่าวบาสครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าเด้อครับ อีสานสายเลาะ channel นะครับผม มื้อนี้กะนี่แหละครับ เมนูของวันนี้นะครับ วันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับผม บ่าวบาสว่าสิมาผัดกะหล่ำแบบโดดๆ ครับ ผัดแบบใส่พริกธรรมดาครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพร้อมกับกระเทียมแล้วก็มะนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นบักถั่วครับ ไว้ตำบักถั่วกินกับ นี่ครับ กินกับปลาทูนะครับ พร้อมกับปลาส้มพี่น้อง นี่ครับ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ ว่าเมนูสองสามเมนูนี้สิออกมาน่ารับประทานขนาดไหนครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ตำพริกเฮ็ดอาหารกันเลยครับผม ก็สิแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ พริกส่วนหนึ่งไว้ไปผัดไอ้กะหล่ำครับผม อีกส่วนหนึ่งก็สิตำบักถั่วครับ ท่ามกลางอากาศหนาวๆ กับบ่าวบาสกันนึ่งข้าวเหนียวเลยไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ ทำออกมาแล้วจะน่ากิน น่าอร่อยขนาดไหนนะครับ รอลุ้นกันไปยาวๆ ครับผม วันนี้หวยออกก็ขอให้ทุกท่าน ท่านไหนที่ชอบในการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ แต่งวดนี้เสียใจกับทุกท่านที่ซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ เพราะว่ารางวัลที่ 1 มันอยู่กับบ่าวบาสกับสาวน้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รางวัลที่ 2 ไปนะครับผม ไป นี่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะทำเมนูครับผม มาครับพี่น้อง ตั้งกระทะครับผม กระทะสแตนเลสอย่างดีนะครับ เมนูแรกกันก่อนเลย ใส่น้ำมันกันครับ เมนูแรกก็สิว่า ก็สิมาผัดไอ้กะหล่ำครับ บ่ได้ใส่ตอนเด้อพี่น้องบ่มักกินตอนครับ สิเน้นเป็นพวก พุ่นละครับพวกน้ำมันหอย กินง่ายๆครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยมักตอน สาวน้อยเป็นไข้นำ ไม่ มาครับใส่เลยครับ ปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือสิเข้ากันดีครับพี่น้อง โอ้สาวน้อยว่าแซ่บแฮงครับ จามบ่เซาเลย บอกแล้วอย่าบ่บาเฮ็ดมันแซ่บ กำลังโอเค มาครับพี่น้องปรุงเครื่องกันเลยครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ ผัดกะหล่ำกรรมกร ผัดแบบบ่มีตอนพี่น้อง กินแบบง่ายๆครับ ประหยัดทรัพยากร อ๋อไม่ห่วยเลยพี่น้อง น้ำตาลตัดหน่อยนึงพี่น้อง ผงรสดีครับ มีอะไรก็ใส่ไปครับ ซอสฝาเขียว แดงยังคืงเลยพี่น้องไปตาเผ็ดแห้งครับ ซอสมีอะไรก็เหยาะๆลงไปพี่น้อง เดี๋ยวก็อร่อยเอง ไป เรียบร้อยครับผม ผัดกะหล่ำกรรมกรพี่น้อง ไม่มีตอนให้เห็นหรอกครับ เพราะว่าบ่าวบาสเคยไปเห็นอยู่ในสมัยที่บ่าวบาสไปเฮ็ดงานรับจ้างขายแรงนี่ครับ ครอบครัวเนี่ยเพิ่นก็ผัดแบบจั่งซี้แหละพี่น้อง บ่มีตอนบ่มีหยังดอกครับ กินแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันก็เฮ็ดกินแบบแซ่บหนำ อิ่มหนำสำราญกันทุกคนครับ กินแล้วมีความสุข อบอุ่นในครอบครัว ไป สำหรับเมนูนี้ก็เรียบร้อยครับผม รอลุ้นเมนูอื่นอีกครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ทอดปลาทูครับผม มื้อเช้าบ่าวบาสไปซื้อกับข้าวมาพี่น้อง ได้ยินพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ที่เพิ่นไปซื้อกับข้าวในกันครับ เพิ่นเว้าฮอดว่ารถจับเด็กน้อยเด้อครับเด้อ ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้ยินว่ามาแต่ กลุ่มนี่น่าสิมาแต่โซนศรีสะเกษครับผม เขาเว้ากัน แล้วก็มาเอิ้นเด็กน้อย เอิ้นเอาในเฮือนเลยครับ บ่าวบาสก็เลยถามว่า อู้ ปานนั้นอยู่บ่ครับ เขาสิเน้นเป็นรถตู้ครับ รถตู้แบบกระจกมืดแหน่เด้อครับเด้อ ให้ระวังกันไว้ครับ เพราะว่าเด็กน้อยถ้าผู้ปกครองท่านใดแบบปล่อยให้เขาอยู่โดยลำพังจั่งซี้ครับ อาจสิตกเป็นเป้า อาจสิตกเป็นเหยื่อได้ครับ เพราะว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้เนาะ สาวน้อย ขี่รถมา มาประกบเอาแล้วมาเอิ้นเอาเลยครับ ดีเมื่อวานคนเขาอยู่หลายครับ เขาเลยซอยกันได้ทันครับ โจรก็เลยไหวตัวทันแล้วก็ขับรถเก๋งหนีไปเลยครับ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ อุทาหรณ์นะครับผม
เอิ้นเอาเลยเหรอเขาหูได้จังไดวะ
ปลาทูแล้วก็จะได้ทอดปลาส้มต่อครับพี่น้อง แล้วก็จะตามด้วยตำส้มบักถั่วครับ ดูกันไปยาวๆครับ เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาส้มพร้อมกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆพร้อมกับตำถั่วครับผม เข้ากันแฮงเด้อครับ ที่ทอดปลาส้มครับผม ตำบักถั่วพี่น้อง โอ้ กระเด็นกระเด็นกระดอน บักถั่วก็กรอบกรอบ นี่ก็สิเผ็ดอีกแล้วพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักถั่วแบบแหลกๆเด้อครับ แต่บ่าวบาสบ่ค่อยมักแบบแหลกแฮงครับพี่น้อง บ่เป็นตากินครับ มันต้องแบบ บ่ต้องละเอียดแฮงจั่งซี้นะครับ พอได้ยำแบบกรุบกรับกรุบกรับนะครับ ไป ตำถั่วแล้วก็หันไปทอดปลาส้มต่อครับ เฮ็ดกลับไปกลับมาสิครับ ลุกแล่น แล่นสวน แล่นสวน ไป เด็ด นี่ก็รอปรุงครับพี่น้อง หันไปเบิ่งปลาก่อนครับ ใกล้จะได้ที่แล้วครับ รอให้อีกฝั่งนี้สุกก็สิได้ปรุงครับพี่น้อง แซ่บๆหอมๆไปนำกันเด้อครับเด้อ มาครับพี่น้อง สุกได้ที่แล้วครับผม กินกับข้าวเหนียวเด้อครับเด้อนี่ สุดยอดแล้วพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยครับ สาวน้อยมักแฮงครับนี่ ตอนนี้ มีน้ำมันอยู่หน้าท้องนี่พี่น้อง สาวน้อยเพิ่นมักมักๆเด้อครับนี่ บ่าวบาสบ่ค่อยมักดอกครับ อิหยังที่มันๆ
บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก
เพราะว่าบ่าวบาสบ่มักกินมันครับ
อื้อ โตเลยพี่น้องเอ้ย บอกแม่ก็ให้แต่สาวน้อยนี่แหละ
อ้าวสาวน้อยอยู่นี่อยู่บ่
ดูน้ำซักผ้ายกยกยกอยู่นี่
ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับรอลุ้นขึ้นโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ บาบาสิหันไปเฮ็ดไอ้ตำบักทั่วต่อครับผมถ้าลุ้นทำเมืองไปนำกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องบาวบาทก็สิได้ปรุงเครื่องตำทั่วแล้วครับผม มาพี่น้องเมืองไปนำกันครับ เมนูอีสาน กินง่ายๆสไตล์บ่าวบาทนะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ channel นำเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแห้ง นี่ก็ตำสมแล้วก็สิได้กินข้าวกับสาวน้อยเลยครับเพราะว่าเพิ่นซักเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังบ่าวบาทนี่แหละครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ไอ คืนก็ไอจนฮอด 4-5 ทุ่มโอ้ยบ่าวบาทก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ไอมาตั้งแต่วันที่3แล้วพี่น้อง หล่น ไอตั้งแต่วันที่3จนถึงวันที่17แล้วท่านหายไออยู่พี่น้อง ไปหาหมอก็หาหลายเที่ยวเลย เอาเปรี้ยวไหมสาวน้อย
พอดีพอดีเปรี้ยวหลายก็กินไม่ได้ตอนเช้าเจ็บแข้ว
เอ้าเมื่อวานก็เห็นมาลอยกินมะนาวอยู่ลูกหนึ่งอยู่คนเดียว
มันไม่ไหวไงมันไอ
ครับพี่น้อง น้ำปลาร้าปรุงสุกมื้อนี้กับบ้าบ้าสิใส่เป็นของไอ้ไก่ย่างวิเชียรนะครับ สูตรวิเชียรบุรีนะครับผมนี่ ลองเมืองครับพี่น้องผมมีค่าโฆษณาหรอกครับนี่อยากลองเมืองครับว่าสิแสบสมคำลำลือบ่ครับลุ้นกันเลยครับ
กินมาหลายยี่ห้อละ
มา ถ้าแซ่บก็จะได้ซื้อไว้ครับเพราะว่าเพิ่นก็ราคาบ่ได้สูงแฮง ใส่ไปเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องสองทัพพีพ่อครับ
ไม่ใส่หลายแล้วมันไอ ใส่หลายมันหลายสุด
น้ำตาลตัดเล็กน้อยครับผม ผงนัวครับ ไปหยวกพี่น้อง หยวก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  หนาสิใส่ครบ ทุกอย่างเลยแหละ อุ้ยหอมเถอะวะ หอมแฮงพี่น้อง ดูกันจะจะ ชิมกันจะจะ มา ซิมมันก่อนพี่น้อง ซิมมันก่อนนะ ขอชิมหลังไมค์นะครับ เดี๋ยวพี่น้องน้ำลายแตกนะ ครับ เจ๋งแป้งเลย แซ่บมาก พอแล้วพี่น้อง แซ่บแฮงครับแซ่บแฮง บ่เคยตำบักถั่วแซ่บขนาดนี้เลย มาครับมาครับมา อุ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยเมืองพี่น้อง อยู่ยั่วครับผม เมืองคลิป สำหรับท่านใดที่เมืองคลิป บาบาสาวน้อยแล้วกดไลค์กดแชร์กดซับให้ก็ขอให้ทุกท่านนะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับผม แต่ก็รางวัลที่หนึ่งก็น่าสิอยู่กับบาบาสาวน้อยนี่แหละครับ ถ้าลุ้นกันเมืองครับ มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นโต๊ะเลยครับขึ้นโต๊ะเลยหอมๆแซ่บๆไปนำกันครับผม บรรจุเรียบร้อยครับผมข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวขอนแก่นนะครับเด้อนี่ หนุ่มๆหอมๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็น ผัดกะหล่ำกรรมกรนะครับผมบ่มีตอนดอกพี่น้อง อันนี้ก็ลาบมาแต่สาวหน่อยเพิ่นเอามาแต่เฮือนญาติเพิ่นครับ อันนี้จะเป็นที่เด็ดครับ ตำถั่วแซ่บๆจัดจ้านแซ่บทะลุโลกพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขาดบ่ได้ครับปลาทูทอดพร้อมกับปลาส้มนะครับผมแซ่บๆหอมๆไปเลยครับ นี่ก็จะมีผัก นี่ขาดบ่ได้ครับเบาบานหนึ่งข้าวเหนียวไหวเด้อครับเด้อนี่ น่ากินบ่ครับ 3-4 เมนูครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บาบาสาวน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเด้อติดตามคลิปหน้าบาบาสาวน้อยนะครับ สวัสดีครับผม